แล้วเรา
ตอนชินโซคุงตกอยู่ในอันตรายขอรับ
จับโจรลักพาตัวเด็กอายุ10 ขวบ ลักพาตัวเคจิลูกต้องระวังตัวเอาไว้นะ
ฮะ ผมได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ชิชิมารุน่ะอาจจะโดนของกินลักพาไปก็ได้
ฮัจิว ขายอะไรก็ไม่รู้
แม่ฮะ
อ้าว
มาแล้วฮะ
เคนจังได้เจอกับชินจังบ้างไหมลูก งั้นเหรอแม่ใช้ไปซื้อของตั้งนานแล้วยังไม่กลับมาเลย
ไปคนเดียวเหรอขอรับ
จ้าดึงดันจะไปให้ได้เชียว
คงจะแวะเล่นกลางทางเดี๋ยวก็กลับมาแล้วฮะแม่ อ้าวโทรศัพท์ ฮัลโหล อ้าวชินจัง
เคนจังเหรอ
ไม่ค่อยได้ยินเลยนะพูดว่าอะไรนะ
บอยส่งเงินมาให้ไงเงินนะเงิน
เอ้ย
เงินน่ะเงินอยู่ไหน
เงินเหรอ คุณเป็นใครอ่ะ ชินจัง
เงินน่ะ
เงิน
สายตัดไปแล้วอ่ะมีตังค์ทอนแค่10 เยนเอง
บอกแล้วไงว่าวันนี้ทั้งวันไม่ได้เงินเลยขอเบิกเงินล่วงหน้าก็ไม่ได้หรือไงเฮียช่วยๆกันหน่อยแล้วกันนะเฮียนะ
ชินจังโทรมาเหรอจ๊ะ
ชินจัง
เป็นอะไรไปล่ะมีอะไรเหรอ
ชินจังร้องไห้อยู่แล้วก็มีเสียงผู้ชายบอกว่าให้เอาเงินมา
หรือว่าลักพาตัว
ผู้ชายเสียงน่ากลัวมากๆเลยฮะ
วิตายแย่แล้วล่ะรีบแจ้งตำรวจก่อนดีกว่านะ
เอ้ยไม่ได้นะถ้าแจ้งตำรวจชินจังจะตกอยู่ในอันตรายอ่ะ
โอ้ย
ให้ชินจังไปซื้อของที่ไหนเหรอขอรับท่านแม่
ที่ร้านปลานะจ๊ะ
นี่
ฉันไปด้วยสิ
อ้าวชินจังนี่นะมาซื้อของเหรอไม่เก่งจังเลยประทับใจจังเลยเขาเก่งมากอ่ะ โอ้อ้าวร้องทำไมอ้าวอย่าร้องอย่าร้องอ่ะขอร้องละอย่าร้องไห้เลยนะครูไหวแล้วนะโอ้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 เป็นอะไรไปไหนค่อยๆเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
คือว่าผมทำกระเป๋าตังค์หาย
โอ้โถเอ้ยแค่นี้เองเลยมาเดี๋ยวครูช่วยหาให้นะ ไปกันเถอะเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆมันก็เจอเองอะนะอยู่ไหนนะ
ไม่เอาไม่เอา
เดินที่แปลกๆบนกำแพงแบบนี้ก็ดีนั่นเนี่ยอ้าวสวัสดีครับ อาชินจังรอครูด้วย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อ๋อมีอะไรเหรอ
นินจาถ้าไปที่ที่ไม่รู้ทางก็จะทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้นะขอรับอย่างเช่น เราจะต้องโรยหินก้อนเล็กๆไว้ขอรับแต่ว่าเท่าที่ดูไม่มีขอรับกระผม
อ๋อ แสดงว่าชินโซไม่มีโอกาสได้ทิ้งเลย
ทำใจดีๆก่อนนะขอรับ เน้น ฮะฮะ
ผมจะเอาของ
เน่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 
ผมจะเอาของเล่น
เน่เน่ ฮะ
จะเอาของเล่นจะเอาของเล่น
โอ้โห ทำไมเด็กสมัยนี้ร้องกันบ้าแตกสลายขากันไปหมดเลยนะเนี่ย
เอ้ยถ้าลองกันหาสักขนาดนี้แล้วอาจจะมีคนเก็บไปแล้วก็ได้นะ
โดนท่านพี่ดุแน่ๆเลย
แหมครูจะขอโทษให้เองนะ
ไม่เอา
โอเคงั้นลองหาอีกรอบก็ได้อย่าร้องนะ
มากมาก
เน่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 
เฮ้ยเฮ้ย
ชิชิมารุมีอะไรเหรอฮะ อ๋อ
เฮ้ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับลาบใหญ่ไก่ย่างอร่อยอร่อยครับเชิญครับ
เอาตะแป๋ว
โถ่
เด็กกาดำไม่ใช่กาว่าวกาดำ
ฮาโตริคุงฉันเหนื่อยจนจะเดินไม่ไหวแล้วอะขอไปรอโทรศัพท์โจรอยู่ที่บ้านนะ นายน่ะใช้วิชานินจาหาไปก็แล้วกันนะโอ้ย
ท่านเคนอิจิขอโทษนะขอรับที่ต้องให้มาเหนื่อยแบบนี้ด้วย
ฮะ กระเป๋าตังค์นี่มันคุ้นๆแฮะ
ท่านเคนอิจิรู้ว่า
หมายความว่า
คงอยู่ใกล้ๆนี้แน่นอนนะขอรับ
ฮะ
ฮะ ชินโซ
เฮ้ยเจอแล้ว
กินจัง
เหรอ
หิวข้าวจัง
เอ้ยเลิกล่มซะเถอะนะเรื่องซื้อของเดี๋ยวครูออกให้เองอ่ะ งั้นโทรศัพท์ก่อนนะ
ไปโทรศัพท์แล้ว
ได้โอกาสแล้วขอรับผมจะเป็นคนร้ายนะขอรับท่านเคนอิจิช่วยชินโซทีนะขอรับ
เข้าใจแล้วล่ะ
เน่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  เน้นวิชาระบายควัน
อย่าใครจุดประทัดอย่าอะไรกันเนี่ยว้าย
อย่า
เยอะ
เรียบร้อยแล้วขอรับ
เฮ้ยสมกับเป็นฮัตโตริคุงเลยชินโซปลอดภัยแล้วนะน้อง
อย่ามาแกล้งครูนะคุณครู คุณครู
อะไรคุณครูเหรอ
คุณครูคุณครู
จ้า
คุณครูอุตส่าห์ช่วยหากระเป๋าตังค์นะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมทำอย่างเงี้ย
เอาร้องอีกแล้วอย่าร้องไห้นะช่วยด้วยอย่าร้องอย่า
โอ้ยโอ้ยปวดหูเลยโอ้ย โอ้ยดังหูแตกเลย
เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะขอรับเนี่ย เน้นเน้น